วันนี้ทางร้านเจนาเชยก็ขอเสนอพลอยเพทายนะครับเพทายก็สีฟ้าน้ำทะเลมีทั้งสีฟ้าเข้มฟ้าอ่อน แล้วก็อันนี้เพทายไม่ได้เผาธรรมชาติก็ออกสีเอ่ออมแดง อมชาสีชาชาอันนี้เป็นก้อนนะครับก้อนเพทาย ที่เผาแล้วนะครับวันหน้าจะเอาของที่ไม่ได้เผามาให้ดู อันนี้ดูที่เผาแล้วจะมี คัดสีเข้มไปไปทำส่วนหนึ่งแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่ที่ ออกฟ้าน้ำทะเลเพทายนี่ทำเครื่องประดับจะสวยมากเพราะเพทายนี่จะเป็นพลอย ที่มี ไฟหรือว่าความแวววาวใกล้เคียงกับเพชรมาก ความแวววาวของของพลอยนี่จะมีระยิบระยับนะครับให้ดูอันนี้เป็นรูปหัวใจเจาะนะครับ ในท้องตลาดไม่ค่อยมีใครทำทางร้านเราก็ผลิตได้ทุกรูปแบบที่ต้องการ สนใจก็สั่งได้นะครับ จะให้ดูเป็นรูปไข่ก็จะ มีไฟระยิบระยับดีนะครับ ถ้ายิ่งเป็นก้นเพชรก็ยิ่งแวววาวอันนี้อันนี้ ความระยิบระยับของแสงที่ได้ ศูนย์พอดี ก็จะจุดศูนย์รวมของแสงก็จะสะท้อนออกมาระยิบระยับ นี่เป็นเพทายบ่อไร่พลอยเก่านะไม่ใช่อะฟอร์มาลินที่ในตลาดที่เขาขายกันอะฟอร์มาลินจะเป็นสีฟ้า สีฟ้า ธรรมดา ไม่มี การ ระยิบระยับของแสงถ้าเป็นเพทายบ่อไร่จังหวัดตราดหรือพอเพทายไทยนี่ก็จะมีระยิบระยับอันนี้ก็ดูเม็ดใหญ่นะครับให้ดูเม็ดใหญ่เลย เม็ดใหญ่นี่ก็ ไหลกระหลัดนะครับ ให้ดู แกะออกมาจากกล่องจะเห็นความแวววาวของของพลอยนะครับอันนี้ อันนี้จะจะสะท้อนแสงดีมากอันนี้เข้ากับแสงแสงแดดและแสงไฟนี่ครับ อันนี้ท่านผู้ชม